โจ้ทรายทองนะครับ นี่ครับล่างนี่ต้องเป็นเอกบูอีกเลยนะครับนี่ นี่ครับตีนเคียบแล้วกันนะครับ ซิ่งในเขาจะบ่บังนี่
บ่ครับ
บ่ได้ซิ่งนะครับเนาะ นี่ครับกำลังนั้นนะครับผม ทีมงานโจ้ทรายทอง มือนี้เอาทอยังมาจุดน้อง
ปสามครับ
ทอสามทีมงานขาวพองบ่
ครับผม
ออกออกที่สี่ร้อยนะครับเนาะ
ครับ
ถือว่าฟอร์มช่วงนี้ของลองไส้โจ้ทรายทองกะถือว่าฟอร์มดีตลอดนะครับสำหรับทอสามนะครับเนาะ จังได้กับฝากติดตามนะครับเบอร์โทรแน่นอนเบอร์โทรเนี่ย
ศูนย์แปดเจ็ดสี่สี่หกเก้าสี่แปดเจ็ดครับผม
โอเคครับนี่คือเบอร์โทรทีมงานโจ้ทรายทองนะครับหรือว่า Facebook ไลน์นะครับผม พี่น้องอยากได้บังไฟขนาดทอหกหุ่นหนึ่งนิ้ว หกหุ่นหนึ่งนิ้วทอสองทอสามทอห้านะครับพี่นี่โจ้ทรายทองมีทุกขนาดนะครับผม
ครับผม
จัดเต็มระบบนะครับผมนี่สำหรับทีมงานโจ้ทรายทองนะครับผม
ครับ
บวกโจ้ทรายทองเก้าสิบสิบวิพร้อมครับ ขอขอให้โชคดีครับ
เมืองดอกบัวบวกโจ้ทรายทองครับ
โจ้สายทองครับหนึ่งสองสามปล่อยครับโจ้ทรายทอง
ลำตัวครับดูลำตัวครับสุดๆนะครับ
เล็กน้อยเก็บฐานเบิดทุกคนบานเก็บฐานเก็บสายยางเก็บ
จันนิดๆนะครับ เป็นจังไดนะครับจันนิด
มามอบไปดินดินยอดครับโจ้ทรายทองครับ
ดินยอดนะครับแต่ว่าเป็นดินดินนะครับจัน มากหน่อยโปรดติดตามนะครับ
ตั้งหลักบ่ได้มีจังไดครับโจ้ทรายทอง เหงื่อมาตุ้มตุ้
แย่มาตรงๆนะครับหนักเลยครับ